สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้ ก็ยัง Scoop The Path กันนะครับ เกมหนูหมวกแดงสยองขวัญเรื่องราวของหนูหมวกแดงทั้ง 6 คนที่ต้องเดินทางไปบ้านคุณยาย ตามนิทานง่ายๆ แต่เกมนี้ทำมาเป็นแนว Psychological Horror หน่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นตัวละครตัวที่ 4 แล้วนะครับ ถึงแม้ในคลิปเราจะเห็นตัวโรบินที่เป็นน้องเล็กสุดอยู่ก็ตาม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกไป 2-3 ครั้งเลยมั้งว่าผมเปลี่ยนเครื่องไง ตัวเกมมันไม่มี Cloud Save นะครับ คราวนี้ก็เป็นตัวละครผมชอบที่สุดในเกมนี้ เป็นตัวละครในปกเกมด้วย นั่นคือตัวละคร Ruby เรียกได้ว่าเธอเป็นสกอยเลยนะครับ สกอยนะครับ แต่ชีวิตเธอนั้นน่าจะบัดซบที่สุดในบรรดาพี่น้องหนูน้ำหมวกแดงทุกคนนะครับ ระหว่างทางเลือกผมจะเล่าเรื่องของเธอในเว็บวิกินะครับที่เขาอธิบายเอาไว้ Ruby ก็เป็นเด็กผู้หญิงเราจะเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงทรงตุ๊กตาบลายนะครับ ผมสีดำทรงหน้าม้า ริมฝีปากสีเข้ม มีผิวซีด เธอสวมเสื้อยืดลายทางสีแดงดำนะครับ บวกกับกระโปรงสั้น และเราจะเห็นว่าตรงขาขวาของเธอนั้นเนี่ย มันจะมีเหมือนเหล็กค้ำยันอยู่นะครับ เอาไว้สำหรับคนที่มีปัญหาทางการเดินหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่ก็เป็นประเด็นหลักของตัว Ruby เลย เราจะเห็นว่ารูปแบบสไตล์ของเธอเนี่ยดูออกเป็นแนวโกธิกเนาะ ทั้งการแต่งหน้าของเธอ การแต่งกายของเธอนะครับ แต่แล้วก็ตาม ถึงแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูเหมือนเป็นเด็กสาวที่ดูอึมครึมเนี่ย ดูลึกลับเนี่ย จริงๆแล้วจิตใจของเธอเนี่ยค่อนข้างจะเจ็บปวดเจ็บช้ำทรมานมาก เธอมีอายุ 15 ปีเท่านั้นนะครับ แต่เกิดวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 1994 เวลามีใครมาถามเธอว่าขาเธอเป็นอะไรบ้าง เธอก็มักจะบอกว่าเธอมีการเจ็บเสมอ แต่ไม่บอกว่าเจ็บตรงไหนนะครับ เรื่องราวของเธอที่มีคนตีความกันนั้นน่าสนใจพอสมควรนะครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากคอมเมนต์ในวิกิของตัว Ruby นี่เองเลยนะครับ ตาม Star The Path นะครับ เกม The Path เป้าหมายคือเส้นทางของชีวิต บ้านคือความตายหรือโกของชีวิต จุดมุ่งหมายของชีวิต หมาป่าไม่จำเป็นต้องเป็นคน หมาป่าเป็นสัญลักษณ์จุดเปลี่ยนของชีวิตของเด็กผู้หญิงแต่ละคน หนูน้ำอกแดงแต่ละคน ถ้าเกิดเราตรงไปทางก็จบแค่นั้น เส้นทางมันไม่มีความท้าทายหรือว่าอะไรทั้งนั้น ตัวละครน้ำแดงก็ยังคงเป็นเด็กสาวบริสุทธิ์และเดียงสา แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นไง มันไม่มีทางที่เด็กคนนึงเนี่ยโตไปยันแก่ตายเนี่ย จะใช้ชีวิตอย่างใสซื่อบริสุทธิ์ตลอดกาลนะครับ ดังนั้นจึงต้องมีด้านมืดที่เกิดกับชีวิตของเรามากมาย อย่างในกรณีของ symbolism ของเกม The Path คือหมาป่าแต่รูปแบบใช่ไหม เมื่อดูจากลักษณะก็จะเห็นว่าตัวละคร Ruby นั้นเนี่ยดูเป็นเด็กโกธิกที่ไม่ค่อยเข้าสังคมนะครับคือเข้ากับใครไม่ค่อยได้ เมื่อตีความจากที่ที่เธอไปเจอมาในป่าเนี่ยอันนี้ผมขอสรุปก่อนที่ Ruby เจาะเดินทางนะครับ เรื่องราวของเธอเนี่ยน่าจะประมาณว่าเธอนั้นก็น่าจะเป็นเด็กสาวโกธิกที่ชอบขับรถหรือชอบนั่งรถกึ่งๆสกอยเนี่ยแหละ แต่สุดท้ายสิ่งที่เธอรักมาตลอดกลับทำร้ายเธอเองนะครับ น่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างกับรถยนต์นี่แหละทำให้เธอเนี่ยมีการเดินกระเพกนะครับซึ่งก็ตลกดีในเกมเนี่ยเธอกลับวิ่งได้เร็วที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งหมดนะครับ เธอเป็นเด็กสาวที่เจอกับสิ่งเลวร้ายสิ่งที่เธอรักกลับมาทำร้ายตัวเธอเองเธอจึงเสียตัวตนของเธอไปทุกอย่างนะครับ ทำให้เธอเนี่ยเริ่มหันเข้าสู่ด้านมืดแต่ก็ยังไม่เข้าเต็มร้อยเมื่อดูจากการเดินทางของเธอนะครับ เพราะใน dialogue บางอย่างในวิกิเนี่ย เวลาเธอพูดถึงน้องสาวของเธอเนี่ย คือมันจะโหยหาความบริสุทธิ์เสมอตอนที่เธอคิดถึงโรบินน้องคนเล็กเนี่ยเธอก็จะบอกว่า นี่คือน้องสาวคนเล็กของฉันโรบิน เธอนั้นช่างไร้เดียงสาจังเลยอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็โรส น้องที่โตมาหน่อยคนนี้ก็เป็นเด็กสาวบริสุทธิ์เหมือนกันที่อาจจะหมกมุ่นกับโลกความฝันมากไปหน่อยเธอคิดกับโรสว่าโอ้โรสเนี่ยเธอช่างอ่อนหวานจังเลยอ่อนหวานจนทำให้ฉันปวดฟันน่ะแล้วมาดูการเดินทางของเธอบ้างนะครับ ในภาพจะมี screen tearing นิดหน่อยนะครับก็ขออภัยนะครับ ตอนแรกอ่ะผมลืมทำไว้ในคลิปเก่าๆเนาะเสียดายที่ลืมทำ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราควบคุมตัวละครเข้ามาในป่าแล้วทิ้งไว้เฉยไม่ต้องขยับในทันนั้นตัวละครจะ เริ่มขยับเองอะไรแบบนั้นนะครับ เสียดายที่ผมไม่รู้ว่าตัวละครตัวเก่านั้นจะทำอะไรนะครับแต่ของ Ruby นี่คือผมน่าสงสารมากอะเห็นแล้วสงสารมาก แน่นอนเธออยู่คนเดียวกลางป่าเนี่ย ไม่มีใครช่วยเธอก็ร้องไห้ด้วยความโดดเดี่ยวนะครับ เราจะว่าเธอเนี่ยดูสื่อสะอื้นมาก คือแบบถ้าเกิดเธอมีตัวตนจริงนี่คือผมเข้าไปปลอบใจเลยนะครับ จนกระทั่งนางฟ้าตัวน้อยปรากฏตัวขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเธอก็จะพาเราออกจากป่าเองนะครับด้วยความที่แมปในป่าเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปในป่าแล้วแมปจะเปลี่ยนทันทีแล้วไม่สามารถออกจากทางเดิมได้นะครับ ต้องมีนางฟ้าตัวน้อยคนเนี้ยพาออกนั่นเอง หลังจากนั้นผมเข้ามาในป่าอีกครั้งคราวนี้ผมก็เจอสถานที่ตายของจิงเจอร์น้องสาวคนก่อนหน้านั้นนะครับเป็นทุ่งดอกไม้ ตอนที่เธอเข้าไปในทุ่งดอกไม้เนี่ยก็มี dialogue ขึ้นมานะครับเป็นความรู้สึกนึกคิดของเธอว่า อ้อหุ่นไล่กาไม่มีนกด้วยยอดไปเลยฉันบอกว่าจะมีหุ่นไล่กานี้เพื่อไล่พวกบ้าออกไปนะครับ ก็สาเหตุแล้วว่าเธอนั่นคือแบบอยากอยู่คนเดียวมากๆคือไม่เข้าสังคมปิดกั้นตัวเองโดยสมบูรณ์นะครับ และเมื่อเก็บดอกไม้ที่จะไปฝากคุณยายนะครับ dialogue ของเธอก็เกิดแปลตีความผมก็ไม่ได้แปลอะไรเก่งขนาดนั้นนะครับ เหมือนเป็นการสื่อประมาณว่าดอกไม้นี่มันช่างอายุสั้น และยิ่งตอนเราเด็ดมันออกไปเนี่ยมันก็ยิ่งเหี่ยวเฉาเร็วนะครับ ก็เหมือนเป็นการบ่งบอกถึงชีวิตของเธอด้วยเนาะ ดอกไม้ชีวิตมันก็สั้นอยู่แล้ว และเมื่อตัวเธอนั้นถูกเด็ดออกไปเนี่ยตัวเธอนั้นก็จะยิ่งเฉาลงอะไรแบบนั้นนะครับ เสียดายที่ตอนหยิบไอ้หัวฟักทองเนี่ยมันไม่ได้ขึ้น dialogue อะไรออกมานะครับเพราะว่ามันไปซ้อนทับกับ dialogue เก่านะครับ เมื่อนี้ไม่มีอะไรผมก็อาจเดินทางต่อนะครับ และในสุดก็มาเจอจุดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเธอนะครับนั่นคือซากรถนั่นเอง เธอก็เหมือนจะพยายามเข้าไปสตาร์ทรถยนต์นะครับ ซึ่งก็พ่ง dialogue แปลกๆออกมานะครับว่าเครื่องยนต์และผองเพื่อน เปิดมันปิดมันชีวิตความตายมันต่างกันตรงไหน มันเป็นการลำพึงลำพันกับตัวรถยนต์เองอะเนาะอย่างที่บอกไปเธออาจจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับสิ่งที่เคยหลงรักมาตลอดกลับทำร้ายตัวเธอเองเนี่ยทำให้เธอเหมือนแบบ อยู่ในการที่ไม่มีตัวของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นผมก็เก็บดอกไม้จนมันปลดล็อกรถเข็นนะครับ แน่นอนว่าตอนเธอเบรกทางขาเนี่ยเธอก็ต้องนั่งรถเข็นก่อนเนาะ เราก็เจอว่าตอนเธอนั่งรถเข็นนั้นก็ปลดล็อกห้องใหม่นะครับ มันมี dialogue ขึ้นมา2 dialogue นะครับเธอบอกว่านั่งบนรถเข็นจิตวิญญาณที่ไปไหนไม่ได้นะครับ ไม่มีที่ไหนจะไป ก็แสดงว่า Ruby เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเธอเป็นคนไร้อิสระเนื่องจากตัวรถเนี่ยแหละแต่พอคืออุบัติเหตุปุ๊บเธอก็ต้องมานั่งรถเข็นบนล้อเหมือนกันแต่เป็นล้อที่เธอนั้นไม่มีอิสรภาพเป็นของตัวเองนะครับ เธอเหมือนรู้สึกเหมือนถูกขังในกรงอะไรแบบนั้นเหมือนที่ปลดล็อกห้องใหม่เป็นรูปกรงนะครับ แล้วก็มี dialogue เพิ่มเข้ามาต่อเนื่องนะครับว่าอย่าเข้ามาใกล้ถ้าคุณต้องการจากฉันไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยฉันไม่น่าจะมีสิ่งนั้นหรอกปล่อยฉันอยู่คนเดียวเถอะอะไรแบบนั้นนะครับ เรียกว่าเธอปิดกั้นตัวเองจากทุกอย่างเลยนะครับ ตอนแรกผมไปเจอลูกโป่งสีแดงด้วยตอนแรกคิดว่ามีเพนนีไวส์ปรากฏตัวหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับเมื่อเข้าไปใกล้ปรากฏว่า จริงๆที่เนี่ยควรเป็นที่ที่โรสควรมาเจอแต่โรสนั้นตายไปแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าของโรสที่ก้มหน้าอยู่นะครับ เมื่อเจอโซฟาเธอก็นั่งเหมือนกันนะครับตอนแรกคิดว่านึกว่าจะเจอ dialogue เดิมสิปรากฏเป็น dialogue ใหม่นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวนะครับถึงแม้เธอจะดูมันจะคอยดูอึมครึมดูโกธิกคิดว่าเธอจะดูเป็นสาวสาย dark ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเธอเกลียดบุหรี่นะครับ เธอพูดว่า cigarette บุหรี่นะครับฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่เคยสูบมัน ฉันน่าจะลองนะ เห็นเขาบอกว่ามันจะทำให้อายุสั้น นี่ถือเป็น dialogue ที่แสดงเห็นเลยว่าเธอนั่นคือไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วนะครับ ข้างหน้านั้นก็เป็นโรงละครนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอโรงละครนี้หลังจากที่เล่นมา4ตัวด้วยกันนะครับเป็นสถานที่ที่สกาเลตพี่สาวคนโตต้องเจอแต่ไม่ใช่ตัว Ruby ตอนนี้ เมื่อเข้าไปเนี่ยมาขึ้น dialogue ประมาณว่าโลกนี้เปรียบเสมือนโลกนี้มันก็คือละครเวทีนะครับ ไม่มีอะไรเป็นที่ควรจะเป็น ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะเปียโนเราก็เล่นไม่ได้มีเก้าอี้ให้นั่งอีกรอบผมก็ลองนั่งดู ก็พบว่ามันก็มี dialogue ใหม่เช่นกันนะครับ ก็ถือเป็น dialogue ที่แปลกพอสมควรนะครับ ผู้ชายนั้นเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับคุณสามารถขี่มันก็ได้ แล้วเขาก็จะพาคุณไปที่ไหนที่คุณต้องการหลังจากนั้นก็จะมีใครบางคนมาคอยดูแลนะครับ หลังจากเดินไปสักพัก ในที่สุดก็เจอนะครับแต่ผมยังไม่เข้าไปจะลองหาที่อื่นก่อนนะครับ พอดนตรีตึงๆมานี่คือใช่เลยนะครับนี่คือสถานที่ของตัว Ruby นั่นเอง ส่วนใหญ่ก็เจอ object ที่ต้องเป็นตัวละครพี่สาวมาเจอเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมบังเอิญไปเจอซึ่งผมไม่เคยเจอมาก่อนในการเล่นเกมครั้งไหนซึ่งผมคิดว่ามันแปลกมาก เพราะว่าจุดเนี่ยก็จะเห็นว่ามีต้นไม้โผล่ขึ้นมากระทันหันเหมือนมันเพิ่งโหลด ตอนแรกคิดว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าแต่เราจะเห็นว่ารูปแบบของต้นไม้นี้แตกต่างจากตรงอื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้เล็กๆที่มันล้อมอะไรบางอย่างและพื้นเนี่ยเหมือนเป็นรอยไหม้นะครับเหมือนเป็นรอยอุกกาบาตตกอะไรแบบนั้นนะครับแล้วพอเดินเข้าไปเนี่ยดนตรีมันเปลี่ยนด้วย มันเป็นดนตรีที่ควรจะเกิดอีเวนต์น่ะ แต่กลับไม่เกิดอะไรขึ้นและสเกตดี Ruby เธอมองขึ้นฟ้า ผมก็ไม่รู้ว่าเธอมองอะไรเพราะกล้องไม่สามารถ ดันขึ้นมาข้างบนได้ทำได้แค่หมุนไปมาเฉยๆ จุดนี้ผมหลอนมากเพราะว่าเล่นมาหลายครั้งไม่เคยเจอ ไอสถานที่นี้เลยนะครับ คือไม่รู้ผู้พัฒนาเนี่ยเขาใส่เอาไว้แต่ลืมใส่อีเวนต์หรือเปล่า เพราะเกิดเธอยืนเฉยๆเนี่ยเพลงอีเวนต์มาเรื่อยๆแต่พอยืนไปสักพัก ตัวเพลงมันก็หายเองนะครับแต่พอเดินไปนิดหน่อยตัวเพลงอีเวนต์ก็กลับมาอีกครั้ง และหนึ่งในต้นไม้เนี่ยมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีรอยกากบาทมันเป็นรอยที่ต้องตัดนะครับอยู่ต้นเดียวเท่านั้น แล้วมันเป็นต้นที่เล็กที่สุดด้วยนะครับ และมีช็อตนี้เหมือนเป็น glitch นิดหน่อยนะครับนั่นคือตอนที่ Ruby มองขึ้นไปข้างบนเนี่ย แล้วเจอหัวเธอนั้นสั่นนะครับสั่นจะดูหลอนไปเลย ยิ่งตัว Ruby เองเธอก็หลอนอยู่แล้วนะครับ อาจารย์ที่ยืนสักพักปรากฏว่าก็มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ถือว่าหลอนพอสมควรนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่มันแปลกกว่าจุดอื่นไงคือมีต้นไม้เล็กล้อมรอบพื้นมีรอยไหม้และมีแสงส่องลงมาตลอดนะครับ แล้วก็จะมีนางฟ้าเนี่ยคอยเฝ้าอยู่จากข้างนอกเธอไม่มาหาเรานะปกติถ้าเกิดเรายืนเฉยๆเนี่ย ยืนทิ้งช่วงนานเนี่ยปกติตัวนางฟ้าจะมาหาเราเองนะครับนี่คือเธอยืนอยู่รอบนอกเฉยๆเธอไม่กล้าเข้ามานี้แสดงว่าไอ้จุดเนี่ยมันต้องมีอะไรสำคัญแน่ๆนะครับ ในเมื่ออะไรเกิดขึ้นผมก็เดินทางต่อนะครับ ในเมื่อมันไม่มีอะไรแล้วผมก็เลือกให้ Ruby ไปเจอจุดจบของเธอนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นสนามเด็กเล่น ในสนามเด็กเล่นมันมีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังลากถุงอะไรบางอย่าง ซึ่งดูก็น่าจะเป็นถุงเก็บศพนะครับ มีการตีความตัวละครหมาป่าด้วยว่า ถึงแม้ตัว Ruby เนี่ยจะปิดกั้นตัวเองไม่อยากคุยกับใคร แต่บางครั้งเมื่อถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเธอก็ต้องการที่พึ่งใช่ไหมแม้ว่าที่พึ่งนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ตามนะครับ เมื่อเข้าไปในสนามเด็กเล่นเนี่ยก็จะเห็นว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยมันเก่ามากใช่ไหมสนิมเขอะเลยนะครับ Ruby กลับชอบอะไรแบบนี้ไงเธอชอบความเก่าแก่เธอชอบความที่มันเป็นสนิมเขอะอย่างนี้นะครับ และประโยคสุดท้ายนี่คือค่อนข้างจะดูจิตตกมากเลยนะเธอบอกว่าไอ้ความแก่ชราแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับฉันหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับคือเธอไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะแก่ตายอ่ะเธอเหมือนเธอต้องการจะตายตอนนี้เลยอะไรแบบนั้นนะครับ ตอนแรกให้นั่งบนชิงช้าก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วมันจะมีจุดที่เป็นเหมือนอะไรอ่ะ ให้ปีนบันไดขึ้นไปแต่เราเจอบันไดเนี่ย มันหายไป2ขั้นนะไอ้2ขั้นด้านล่างทำให้เธอไม่สามารถปีนขึ้นไปได้เพราะเธอยกขาขึ้นไม่ได้มากด้วยแหละ ก็ปลดล็อกห้องสุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นไดล็อกสั้นๆว่าฉันน่าจะแก่แล้วแน่ๆเลยมันใกล้ถึงเวลาแล้ว แล้วก็เจอตุ๊กตาหมี2หัวนะครับก็เป็นไอเทมที่เราสามารถเก็บได้ ความคิดของเธอขึ้นประมาณว่าหมี2หัวในตัวเดียวนั่นเหรอเข้าท่าดีสำหรับฉันนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสื่อถึงอะไรนะครับ ดังนั้นเมื่อเดินไปโดยรอบเดินไปหาถุงศพก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับสุดท้ายอ่ะ ก็ถึงเวลาที่เธอนั้นจะไปเจอกับจุดจบของเธอนะครับ เธอไปนั่งข้างผู้ชายคนนั้น มีคนตีความไปว่า อย่างที่บอกไปว่าเหมือนถึงแม้เธอจะไม่ต้องการใครเนี่ยแต่บางครั้งเมื่อเธอหมดหนทางเนี่ย ก็จะมีบางคนหรือมีบางอย่างเนี่ยมาฉวยโอกาสจากเราไงในช่วงเวลาที่ตัว Ruby นั้นอ่อนแอที่สุดนะครับ เราเห็นว่าตัวผู้ชายคนนี้ชักจูงให้ Ruby สูบบุหรี่ที่เธอไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ Ruby ต้องการที่พึ่งไงไม่ว่าผู้ชายนั้นต้องการอะไรจากเธอนะครับเธอยอมหมด เราเห็นว่าตอนเธอสูบใหม่ๆเนี่ยเธอก็เหมือนสำลักควันนะเนาะ แล้วกล้องก็ค่อยแพนออกไปนะครับ แล้วฉากก็ตัดกลับมาที่หน้าบ้านคุณย่า เราก็จะเห็นว่าสภาพของ Ruby ตอนนอนเนี่ยมันเหมือนคนเพิ่งถูกกระทำชำเรามาเลยเนาะ ซึ่งมันดูน่าสงสารมากอะ แล้วเราก็ให้เธอเข้าไปในบ้านนะครับ ในบ้านนี่ผมก็ขอดูจากที่เขาตีความนะครับ มีคนตีความแบ่งเป็นห้องๆไปเลยว่าไอ้ห้องแต่ละห้องเนี่ยมันสื่อถึงอะไรนะครับ เมื่อเข้าไปเนี่ย จะได้ยินเสียงเหมือนเป็นหมาหอนนะครับ แต่ว่ามันมีเสียงผู้หญิงเล็กๆแทรกขึ้นมาหน่อยๆอ่ะ มันเหมือน มันไม่ใช่หมาที่หอนด้วยซ้ำ มันเหมือนหมาที่เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกำลังติดสัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผมไม่เคยได้ยินเสียงหมาติดสัดอย่างนี้ด้วยนะ แล้วภาพแวบๆที่เข้ามาตลอดเนี่ย ส่วนใหญ่จะว่าเป็นภาพริมฝีปากนะครับ ผมชอบบรรยากาศ art style ของ Ruby เวอร์ชันนี้มากๆนะครับเวอร์ชัน Ruby เนี่ย ภายในบ้านจะมีควันของรถตลอดเวลานะครับ มีเสียงรถด้วย แล้วเมื่อเข้าไปห้องหนึ่งซึ่งก็ถือน่าสนใจทีเดียวนะครับ นั่นคือห้องเรียน หรือเหมือนมันไม่ใช่ห้องเรียนหรือว่ามันเหมือนห้องของโรงเรียนอาคารของโรงเรียนนะครับ เพราะว่ามีโกดังตู้เก็บของเนาะ ซึ่งก็แปลกมาก เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีการพูดถึงโรงเรียนเลย ทำไมจู่ถึงมีฉากที่เป็นห้องเรียนหรือแบบโรงเรียนนะครับ โมเมนต์ของตู้ล็อกเกอร์นี่ถ้าเกิดดูหนังใน high school บ่อยๆเนี่ย หลายคนมักถูกบูลลี่ณบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าตู้ล็อกเกอร์เนี่ย ก็จะเป็นที่ที่เหมือนเรานักเรียนมาเจอกันใช่ไหมบางทีก็แบบโดนบูลลี่กันหรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือไม่กลับไปที่ที่เคยคิดถึงในวัยเรียนก็ได้เนาะ เพราะตอนท้ายเธอเดินเนี่ยจู่ๆห้องมันเอนนะครับ กลายเป็นว่าเธอเดินบนล็อกเกอร์แทน และปลายสุดนั้นก็เป็นถังน้ำมันที่เหมือนปนเปื้อนสารพิษและควันนะครับ แต่ผนังเป็นรูปนกยูง แน่นอนว่าไอ้สภาพแวดล้อมกับนกยูงนี่คือมันไม่เข้ากันเลยนะครับ และอีกห้องหนึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีรอยล้อรถนั้น ไต่ไปทั่วพื้นทั่วเพดานทั่วผนังนะครับ แล้วจู่มันก็มีกรงนกโผล่ขึ้นมานะครับ และพอ Ruby เข้าไปเนี่ยตัวกรงนกมันก็ร่วงลงมา แล้วเห็นว่าตัวรถเนี่ยเหมือนเกิดอุบัติเหตุจริงด้วยนะครับแล้วเหมือนรถชนแล้วควันมันขึ้นเนาะ แล้วเส้นทางที่เธอเดินไปเนี่ยมันสับสนวุ่นวายไปหมดดูจากรอยเท้าของล้อรถได้เลยนะครับ แล้วห้องก่อนที่เข้าถึงห้องยากก็จะว่ามันเป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์แล้วก็เสียงเครื่องยนต์เต็มไปหมด มันเหมือนเป็นสภาพอารมณ์ของตัว Ruby ที่มันสับสนวุ่นวายไปหมดนะครับ และสุดท้ายห้องนอนของเธอก็จะว่ามันเป็นเตียงที่เหมือนโดนเพดานสับลงมาแล้วก็หมุนนะครับ และสุดท้ายก็มาถึงจุดจบของเธอเนาะ ก็จบเรื่องราวของตัว Ruby นะครับผมว่า Ruby เป็นละครที่มีปูมหลังกับหมาป่าที่ถูก relate ความเป็นจริงมากสุดแล้ว เพราะว่าโรบินนั้นเจอกับหมาป่าเลยนะครับ โรสนั้นเจอเรื่องเหนือธรรมชาติ จิงเจอร์นั้นก็เหนือธรรมชาติอยู่นะ แต่ Ruby นั่นคือเหมือน ชีวิตเธอมัน tragic นะครับ มันโศกนาฏกรรมไง ชีวิตเธอที่มันสับสนวุ่นวายนะครับ ตัวเธอที่ปิดกั้นทุกอย่าง แต่พอจะเปิดใจเนี่ยก็เจอคนไม่หวังดีมาฉวยโอกาสจากเธออะไรแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก2คนที่ผมต้องเล่นต่อเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Ruby ในเกม The Path นะครับ เกมนี้มันไม่เหมาะกับ คนเก่งภาษาอังกฤษที่กำลังจิตตกเนาะ ยิ่งเกมนี้นี่คือยิ่งจิตตกหนักกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ